สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับ โอ้ให้ทายกระทายบ่ถือว่าอยู่ตรงไหนนะพี่น้องแต่ว่านี่อยู่ที่ประตูระบายน้ำห้วยหลวงนะครับพี่น้อง พอเห็นเพิ่นลงเฟซว่ามามามาอ่านซิดเบ็ดอยู่นี่นะครับบ้าแต่ว่าบ่คิดว่าจะมากันหลายขนาดนี้เออเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนี่ยนี่พ่อเพิ่นได้ป่ากันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ นี่อยู่นี่ตรงประตูระบายน้ำห้วยหลวงนะครับ โอ้แต่ว่ามามามาซิดกันตั้งแต่เช้าอยู่เนาะ อืมครับครับครับ โอ้ นี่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 เอาประตูระบายน้ำนะครับ นี่ เออ บรรยากาศดี อ่า ได้ป่าน้ำโขงกันนะครับ ป่าเป็นป่าแม่น้ำนี่แหละก็ลอยไปลอยมานี่ครับ แล้วก็ โอ้จะน้ำเชี่ยวๆก็ได้โอ้ โอ้เปิดเปิด เพิ่นมีคันเบ็ดงามเพิ่น <laughs> เออ ให้เป็นปืนนะครับ อืม โอ้ขอมึง โอ้ได้ได้หลายป่าขอมึงเนี่ยนะครับ <laughs> เออได้หลายป่า นี่นะครับกำลังใส่สมาธิ นะ เซ็ตเบ็ดเซ็ตเบ็ดนี่ นี่นะครับโอ้ ได้ป่าได้ป่า <laughs> เอาก็ตามมาหมุนมึงอุ้ย นะครับ เออ ได้ป่าเป็นเรื่องเป็นราว อืมครับ อ่ะเดี๋ยวย่างไปทางพุ่น เออ เพราะว่าเห็นเห็นเห็น มีคนเอาลงมามาสิดเบ็ดอยู่นี่ก็เลยแบบอ้าเอาเอาเขานึกว่ากับมาคนสองคนมาโอ้มากันเป็นสิบนะครับ เออเนาะตามเลยตามมาเมืองของมาเมืองแน่ นี่นะครับ ได้เบ็ดคนละคันสองคันมานะครับ นี่ <laughs> ตรงนั้นจะเป็นสะพานข้ามห้วยหลวงนะครับ นี่ อ่าเราก็ได้กางห่มเอาเพราะแดดยังแห้งอยู่นะครับ เออ <laughs> กำลังแต่ละคนก็ตั้งใจซิดเบ็ดกันเอา โอ้ น้ำไหลแห้งครับเพราะว่า เพิ่นเปิดน้ำจากห้วยหลวงเนาะอ่าเปิด เปิดให้ไหลออกน้ำโขงนะครับ นี่ โอ้เพิ่นได้แล้วบ่ครับ อ้าวได้แล้วได้แล้ว นี่ขอ เออ โอ้ส่วนมากจะได้ป่าอย่างครับพี่ ส่วนมากได้ป่าอย่างครับอยู่นี่
ปลาขาวปลาเพี้ยครับ
ปลาขาวปลาเพี้ยอ๋อปลานาวเพี้ยปลานางเนาะโอ้แต่ว่าน้ำนี่มันก็ได้เนาะเออ
ปลานาง ครับปลากด
ครับครับโอ้ของเมืองเลยพี่โอ้ได้หลายอย่าง
เนี่ยขึ้นสองครับ
ครับ โอ้เสียวเสียวเสียว อ๋อมันเป็นอ๋อเป็นเป็นยาวๆแบบนี้แล้วก็ลงไปเลย
ที่เกาะเอาครับ
ครับอ๋อที่ที่เกาะเอาอ๋อครับป่ามันก็จะติดเพราะป่ามันมาเล่นน้ำตื่นน้ำใหม่ อ๋อก็คือว่า เบ็ดหนึ่งมันตั้งหลายตั้งหลายข้ออ๋อเป็นที่เกาะอ๋อ
ไม่มีเหยื่อใช้เกาะเอา
อ๋อใช่เกาะเอาไม่มีเหยื่ออ๋อครับพี่ โอ้มาแต่จากโมงเนี่ยครับถามเลยพี่ <laughs> โอ้
ตอนเช้าครับ
มาแต่เช้าเลยเนาะได้เบิดมือแล้ววันนี้โอ้ดีดีดีครับ สะอ่อนสะอ่อนเพิ่นเพิ่นได้เต็ม นี่ น่าจะเอาไปเก็บหลายชุดแล้วแหละเนาะนี่เนาะ
ขายได้พันไปแล้ว
ขายได้พันป่ายแล้วพุ่นน่ะป้านี่นี่มายืนแป๊บแป๊บเออเพิ่นก็ นี่นะครับได้ป่าแม่น้ำ แน่ก็ขึ้นมาแล้วอ๋อมันเกาะเกาะบ่ได้ใส่เหยื่อเนาะมันเกาะมันติดแล้วก็ขึ้นมาเลย เออนะครับนี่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 อ่ะ มา อ้าวชมกันต่อที่ประตูระบายน้ำนะครับห้วยหลวงนะครับพี่น้อง เออแต่ละคนก็โอ้ว่า ป้ามาได้ขายป่าได้พันกว่าบาทแล้วสั่นเออ ว่าเพิ่นมาเมืองแต่เช้าอ่า อืม โอ้แต่ตรงนี้สูงเอาก็วิววิว วิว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  อ่ามีเบ็ดมาคนละคันนะครับแล้วก็ มาสิดเบ็ดกัน
ขนาดที่ปลาขาวยังย้ำ
เออ จ้ะ อ๋อ โอ้แต่แต่ประตูตรงนี้บ่เปิดเนาะเออ ประตูบ่เปิดนะครับอืม อ่าทางนั้นจะ อ่า โอ้ข้างล่างก็มีอีกทีมงาน มาซิดเบ็ดข้างล่างอีกเออมามามา อ่า ตามมาเมืองตามมาเมือง ครับ อืม โอ้มันสูงเขาก็วิววิวอยู่ <laughs> เออได้เก็บอีกบรรยากาศหนึ่งนะเพราะว่าบ่ค่อยได้ออกมาเห็นบ่ฮู้ว่าเพิ่นมารวมตัวซิดเบ็ดกันเป็นเรื่องเป็นเป็นราวขนาดนี้นะครับอ่า ว่าก็ได้ป่าหลายอยู่แต่ว่าได้ขายเป็นพันแล้วว่าซั่นอ้ายเมืองยานี่บอกอืม อ่าเป็นอีกมุมวิวหนึ่งเนาะที่ว่าบ่ค่อยได้มาเห็นมาเมืองนะครับพี่น้องเออ เคยพามาเลาะเมืองแต่โดนแล้วแหละแต่ว่าก็เอาบ่ได้มาอีกนะครับวันนี้ก็นี่ได้มาเห็นพ่อน้ำขึ้นแล้วนะครับ ที่ประตูระบายน้ำ ห้วยหลวงนะครับอันนั้นก็เป็นสะพานขาวข้ามห้วยหลวงตัวนั้นก็อภัสรานะครับสวนอาหารอภัสรานะครับ นี่ ฝั่งพลพันกับสิทธิ์เบ็ดตกปลากันอืม โอ้ได้กันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นล่ำเป็นสันอยู่ นี่ นะครับ อืม ได้ป่าธรรมชาติเลยอ่ะพี่น้องเออ ดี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 อ้าวเป็นอีกอ่าแง่มุมหนึ่งเนาะ แล้วก็อีกมุมเมืองหนึ่งของเมืองพลพิสัยบ้านเฮานะครับที่หลายคนบ่คุ้นตาบ่ค่อยได้เห็นเนาะพี่น้องนะครับ อ่าประตูระบายน้ำนะครับยามน้ำขึ้นก็ระบายน้ำจากห้วยหลวงออกมานะครับพี่น้อง ไหลออกไปน้ำโขงนะครับ แล้วก็หน้าน้ำมาก็จะมาพร้อมกับป่านะครับป่าแม่น้ำก็จะมากันหลายนะครับเออ เพิ่นก็มาซิดเบ็ดกันเนาะนี่ถือว่าเป็นได้ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์แล้วก็ได้เงินพร้อมนะครับได้ขายได้กินได้เงินน้ำนะครับ คนพิสัยบ้านเฮาครับ อ๋อ